ทุกคนยอมทุกอย่างที่จะได้รับโอกาสหลังความตาย แล้วถ้ามีโอกาสนั้น คุณจะทำอย่างไร สวัสดีครับ บอกต่อวันนี้จะมาเล่าเรื่องการใช้หัวใจนำทางหลังความตาย นั่นก็คือ Eternity เป็นเรื่องราวหลังจากการเสียชีวิตของทุกคนที่จะได้รับโอกาสในการตัดสินใจในการใช้ชีวิตชั่วนิรันดร์กับใครสักคน ในโลกหลังความตาย ว่าด้วยเรื่องของหญิงสาวที่จำเป็นต้องเลือก ว่าจะใช้ชีวิตนิรันดร์กับใคร ในโลกหลังความตาย ระหว่างแลลี่สามีของเธอที่สร้างชีวิตมาร่วมกัน หรือลุครักแรกของเธอที่เสียชีวิตในสงคราม ภาพยนตร์โรแมนติก ดราม่าและแฟนตาซีจาก เอ ทเวนตี้โฟร์ กำกับโดยเดวิดเฟรย์และเขียนบทโดยแพทริก คาเน่จะพาเราเข้าไปสำรวจในความรักและความเศร้า ความสนุกและความผูกพันในอดีต และอดีตยิ่งกว่า เธอจะต้องตัดสินใจที่ยากลำบากในโลกหลังความตาย เรื่องราวจะโอลหม่านกันขนาดไหน และความรักนี้จะเป็นอย่างไร นำแสดงโดยอลิซาเบธ โอลเซนรับบทเป็นโจน หญิงสาวที่ต้องเลือกความรักครั้งนี้ คู่กับ สอง ดีกรีนักแสดงชายยอดเยี่ยม อย่างไมค์ เทเลอร์ รับบทเป็นชายที่อยู่ร่วมกินกันมากับโจน และคอลัม เทอร์เนอร์ รับบทเป็นอดีตสามีที่สูญเสียไประหว่างสงคราม Eternity ได้รับเสียงจากนักวิจารณ์เป็นอย่างดี โดยมีคะแนน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเอ็ด รีวิวแรกบน Rotten Tomatoes หรือมะเขือเน่าของเรานั่นเอง ในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโทรอนโต เตรียมตัวตับแตกกับพล็อตเรื่องที่น่าสนใจจาก เอ ทเวนตี้โฟร์ มีกำหนดเข้าฉายในเดือนพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าโลกจะหมุนไปแต่หัวใจฉันหมุนอยู่ที่คุณ เพราะนี่คือเส้นทางที่ทุกคนเลือกเอง